โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ถามเรื่องแหวนเออผมก็ใส่ยังไม่ถอดเลยใส่มานานแล้วนะ
เพราะว่า มันเป็นพื้นที่เรียบไงไม่มีใครเสียเปรียบได้
โอ้ยไม่ไม่ถอดหรอก ก็ใส่ไปอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อืมเป็นไงเขาไม่ถอดด้วย เออหนูยังไม่ไปย้ายของฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Time ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แก แก ไม่ร้อนหรอ แกไม่ร้อนหรอ แก แกแกไม่ร้อนหรอแกมานอนตรงนี้อ่ะ โหพระอาทิตย์ โห นอนกลางแดดเลยเหรอเนี่ย แก อยู่วะเนี่ยหลับแล้วเหรอ แก รอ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 
ฮะ
เอา แล้วโดดใจ
ฮะว่า
แล้วโดดใจ
ฮะ
ตกใจไงอยู่ๆแกก็คือขึ้นมา
เราจะหลับแล้ว หมอยังไม่เข้ามาสักที
จริง ทำไมหมอไม่เล่า วิพี่เจโทรมาพี่ไอติมก็โทรมา แล้วพี่ไอติมโทรมาตอนไหนอ่ะคนดู เมื่อวานเหรอ เออมันเป็นของเมื่อวานปะ แกถ่ายรูปเราเหรอ
เออดูแกอ้าปากไหม
หมอดูเขาจะมาทันไหมน่ะ เมื่อกี้คิวก็เต็มแล้วนะ
ใช่เหรอติดคิวแล้วเหรอ
ใช่ เราอะติดคิวแบบว่า สี่ร้อยทับสี่ร้อยอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
มาประเทศลีแล้วจริงเหรอ ทำไมหนึ่งพันกว่าคนแล้วอะ ทำไมคนเข้าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เราเข้าไม่ติดเลย
โอ้ อยากดูดวงอ่ะ ยังมีอะไรที่ต้องถามอีกเยอะเลย
อะไรของแกเหรอ
ของแกสิ
อ่ะแล้วถามของเราทำไม
เอาก็แกบอกให้เราถามนี่นา ใช่ไหม แกเป็นคนพูดเองอะว่าให้เราถามให้แก
อืม ไม่มีอะไรแล้วมัน
เราเตรียมคำถามไว้เต็มเลย
ใช่เหรอเตรียมไว้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
น่าจะนานอ่ะเดี๋ยวสองละ
เขาดูแม่นไหมแกว่า
อืมใช้ได้อยู่
แม่นไหม
แม่นอยู่ครับ
แม่นใช่ไหม
เราก็ดูได้นะแม่นครับแม่น
ไหนดูให้หน่อย ดูให้หน่อยแกดูยังไง
ได้แกกำลังจะเลื่อนรถแกรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
รถไหมได้ไหมครับ <laughs>
กวนตีนเหรอ
แต่เราก็ดูได้นี่ไง
เราดูให้แกไหม แกกำลังจะตาย
เอ้ยเอาเลยแทงเลยเอาเลยแทงเราก็แทงเลยเดี๋ยวเราเข้ามาแกก็จะแทงเราแล้วเลย
ไม่ทำหรอกนะ เราหยอกเล่น
กระโดดให้หน่อยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นในดอกนะแก
โอเคสู้ๆครับ
เดี๋ยวเรามานะ
โอเคครับ
โอเค
โอเค
เอากำลังใจเราอ่ะ แก แกกำลังใจเราล่ะ กำลังใจอ่ะ เราจะไปเล่นในดอกแล้วกำลังใจเราล่ะ
ฮะ ก็สู้ๆไง
แค่นี้เหรอ
ไม่สู้เหรอเอาอะไรครับ
ก็ได้แค่นี้ก็ได้
อ้าวแกจะเอาอะไร
โอเค